สวัสดีมากมายแด่สหายทุกท่านครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD กับรายการลองสปอยดูนะครับ ครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับ กับการสปอยมิสเตอร์บีนนะครับหรือว่าลุงถั่วตอนที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยอ้อตอนที่เจ็ดแล้วครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ ผมขอตั้งชื่อตอนว่า วันคริสต์มาสสุดป่วน ส่วนในเรื่องจะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันเลย ในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะครับ ก็เป็นวันก่อนวันคริสต์มาสหนึ่งวัน แล้วลุงถั่วของเรานะครับ แกก็มาช้อปปิ้งซื้อของเกี่ยวกับวันคริสต์มาส โอ้โห Merry Christmas มึงไม่ต้องมาหลอกกู มึงติดหนวดปลอม นี่แน่ เออ ใครกระชากหนวดกูวะ แล้วลุงถั่วของเรานะครับ ก็เลือกซื้อของที่จะใช้ประดับต้นคริสต์มาส อ่า อันนี้แข็งแรงดี อ่า อันนี้ล่ะ อุ๊แตก อ่า งั้นเอานี่แหละ แม่ นี่แกเล่นทดสอบแบบนี้เลยเหรอ แล้วพอแกจะซื้อไฟประดับนะครับ แกก็อยากจะทดสอบว่าไอ้ไฟอันนี้มันใช้ได้หรือเปล่า แกก็เลยไปหลังร้านนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กไฟประดับของห้างออก โอ้ย เล่นดับทั้งห้างเลย แล้วแกก็ลองเสียบปลั๊กของแกเองนะครับ ปรากฏว่าใช้ได้ แกก็เลยตัดสินใจซื้อครับ แต่ระหว่างที่พนักงานคิดตังค์นะครับ แล้วก็ห่อของให้ มิสเตอร์บีนก็ไปซนครับ แกก็ไปซนที่บ้านตุ๊กตา ที่จำลองเหตุการณ์วันที่พระเยซูประสูตินะครับ และแกก็หยิบตุ๊กตาเล่นเป็นเด็กเลย แถมก็หยิบตุ๊กตาตัวอื่นมาป่วนด้วย ไม่ว่าจะเป็นกองทหารสวนสนาม แกะหนึ่งฝูง รถถังอวกาศ แถมยังมีทีเล็กอาละวาด และก็แถมด้วยเอารถถังมาสู้กับทีเล็ก และแกก็เอาเทวดาติดแม่เหล็กนะครับ มาดูดพระเยซูไป แล้วก็ไปปล่อยที่บ้านหลังใหม่ ที่ modern และไฉไลกว่าเดิม หยุดนะนี่ตำรวจ เอ้ยตำรวจมาไงวะจะอุ้ยอ๋อพนักงานห้าง ก็ลุงแกเล่นป่วนเป็นเด็กนี่ครับ พนักงานห้างก็เลยต้องมาห้ามไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเละกว่านี้ โอ้โหโอ้โห Merry Christmas แหมไม่ต้องมาหลอกกู มึงก็ติดหนวดปลอม นี่แน่ เออข้ามเอ้ยหนวดกู อุ้ยชิบหายละหนวดจริงนี่หว่า และมิสเตอร์บีนก็มาเจอเจแว่นครับ แล้วมิสเตอร์บีนก็โชว์ของประดับวันคริสต์มาสให้เจแว่นดูนะครับ แต่เจแว่นก็ลากมิสเตอร์บีนไปหน้าร้านขายแหวนเพชรครับ นี่ตาเอเขาอยากได้อันเนี้ย ไหนไหนอ๋ออยากได้อันนี้เหรอ อ่าได้เลยเดี๋ยวจัดให้ และมิสเตอร์บีนก็เข้าไปที่ร้านขายแหวนเพชรครับ ส่วนเจแว่นก็ดีใจใหญ่เลยครับ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้เธอจะได้แหวนเพชรเป็นของขวัญวันคริสต์มาส แต่หลังจากที่มิสเตอร์บีนออกมาจากร้านแล้วนะครับ เขาก็เห็น conductor ที่กำลังกำกับการบรรเลงเพลงอยู่ โดยที่มือข้างหนึ่งของเขานั้นก็ถือกระป๋องรับบริจาคอยู่ด้วย แต่ว่ามิสเตอร์บีนก็อาสาที่จะเป็นคนรับเงินบริจาคให้ครับ แต่ในขณะนั้นเองก็มีเด็กคนหนึ่งครับ ที่ก็เที่ยวไปล้วงเงินและก็ของมีค่าจากชาวบ้านเขา แต่ว่ามิสเตอร์บีนก็จับได้ครับ เขาก็เลยขู่เด็กคนนี้ ให้เอาของที่ขโมยมาทั้งหมดใส่กล่องรับบริจาค แถมลุงแกก็ sense ดีด้วยครับ เพราะว่าแกรู้ว่าเด็กคนนี้แอบซ่อนอะไรเอาไว้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอนาฬิกาที่ซ่อนไว้ในกระเป๋า เงินที่ซ่อนอยู่ไว้ในหมวก เอ๊ะหมดยัง หมดแล้วครับ เอ๊ะมึงไม่ต้องมาหลอกกู อ้าปาก แอนี่เป็นเด็กเป็นเล็กมีนิสัยหัดหลอย และมิสเตอร์บีนก็เอาของทั้งหมดนั้นไปให้ conductor ครับ conductor ก็เลยขอตัวไปนับเงินก่อน ปล่อยให้มิสเตอร์บีนทำหน้าที่เป็น conductor แทน ลุงแกก็กำกับแบบงูงูปลาปลาแหละครับ แต่ปรากฏว่าคนฟังชอบครับ ก็ตบมือให้ใหญ่เลย แต่พอ conductor กลับมาแล้วนะครับมิสเตอร์บีนก็ขอตัวไปซื้อต้นคริสต์มาส แต่ปรากฏว่ามันโดนขายหมดไปแล้วครับมิสเตอร์บีนก็เลยแอบขโมยต้นคริสต์มาสต้นเบ้อเร่อที่อยู่แถวนั้นนะครับขนขึ้นรถตัวเองไป โดยที่ตำรวจไม่รู้ตัวเลย และพอมาถึงบ้านนะครับ แกก็ตัดเอาต้นคริสต์มาสเอาเฉพาะตรงยอดเท่านั้นเอง แม่มึงขโมยมาซะต้นเบ้อเร่อแต่มึงใช้แค่เนี้ย แล้วแกก็เขียนการ์ดอวยพรครับ แต่แกไม่ได้ส่งให้ใครนะ เพราะว่าแกจะส่งให้ตัวเอง แม่ก็คนอย่างนี้ใครจะคบวะ และในคืนนั้นนะครับ แกก็จัดเตรียมถุงเท้าครับ แขวนไว้ตรงเตาผิงเพื่อรอของขวัญวันคริสต์มาส และแกก็ทำแถมให้หนูที่อยู่ในบ้านแกด้วยครับ และหลังจากนั้นแกก็ดูทีวีครับ แต่พอดีรายการมันน่าเบื่อเกินไป แกก็เลยไม่ดูละ แต่พอดีแกก็ได้ยินเสียงเด็กร้องเพลงครับ ก็พอดีมีเด็กมาร้องเพลงวันคริสต์มาสหน้าห้องแกนะครับ แกก็เลยเปิดประตูแล้วก็นั่งฟังเพลงที่เด็กร้องให้ฟัง แต่พอเด็กร้องใกล้จบแล้วนะครับ มิสเตอร์บีนก็ถือกล่องขนมขึ้นมา แล้วก็เดินไปที่ประตู จากนั้นก็ปิดประตู อ้าว กูนึกว่าจะแจกขนมเด็ก นี่ลุงแกหลอกฟังเพลงเด็กฟรีนี่หว่า พอถึงเวลาตอนเช้านะครับ มิสเตอร์บีนก็ไปดูของขวัญที่อยู่ในถุงเท้าครับ โดยในถุงเท้าเล็กนั้นก็เป็นของขวัญของเท็ดดี้ครับ ซึ่งของชิ้นนั้นก็คือกล่องที่ใส่ตาดวงใหม่ของเท็ดดี้นั่นเอง และมิสเตอร์บีนก็ล้วงไปที่ถุงเท้าอันใหญ่ครับ พอล้วงออกมาก็เป็นถุงเท้าอีกข้างหนึ่งแหม่เล่นง่ายเนาะอันที่จริงของขวัญพวกนี้มิสเตอร์บีนแกก็หามาเองแหละครับ แต่ก็ทำทีเป็นว่าซานตาคลอสให้มาตอนวันคริสต์มาสอ๋อและหนูในบ้านก็ได้ของขวัญด้วยนะครับ ซึ่งมันก็คือชีสหนึ่งชิ้น และลุงแกก็ใช้ชีสชิ้นนั่นแหละครับมาใส่กับดักหนู อ้าว นี่ตกลงลุงแกจะให้ของขวัญหนูหรือจะฆ่าหนูกันแน่เนี่ย และในวันนี้นะครับ เจแว่นก็จะมาดินเนอร์ที่บ้านของมิสเตอร์บีน แล้วในวันนี้นั้นมิสเตอร์บีนก็ต้องทำเมนูพิเศษนะครับ ซึ่งก็คือไก่งวงตัวเบ้อเร่อแต่ระหว่างที่แกยัดเครื่องเทศเข้าไปในตัวไก่ นาฬิกาข้อมือแกก็หลุดเข้าไปในตัวไก่ครับ มิสเตอร์บีนก็พยายามจะล้วงเอานาฬิกาคืนมา แล้วก็เอาหัวมุดเข้าไป แต่ปรากฏว่าหัวติดครับ และเจแว่นก็ดันมาตอนนี้พอดี มิสเตอร์บีนก็เลยเปิดต้อนรับเจแว่นนะครับ แต่ว่าก็เอาผ้าคลุมหัวไว้ เพราะเดี๋ยวเจ๊ตกใจ และระหว่างที่เจ๊แว่นกำลังช่วยจัดของอยู่นั้น มิสเตอร์บีนก็พยายามจะหาทางที่จะเอาหัวตัวเองออกมาจากไก่ให้ได้ และแกก็ไปหยิบเลื่อยมาครับ แต่ก็ดันเดินเข้าไปในครัวที่เจ๊แว่นอยู่ แม่เป็นผมก็ตกใจนะเนี่ย นึกว่าฆาตกรหัวไก่ แต่ก็ต้องลำบากเจ๊แว่นแหละครับ เพราะเจ๊แกก็ต้องช่วยมิสเตอร์บีนดึงไก่ออกจากหัวแก โดยการผูกเชือกถ่วงน้ำหนัก แล้วก็เหวี่ยงไปนอกหน้าต่าง ซึ่งก็ได้ผลครับ เพราะว่าไก่หลุดออกจากหัวมิสเตอร์บีนได้แล้ว แถมยังได้นาฬิกาคืนด้วย แต่ในคืนนั้นทั้งคู่ก็เลยอดกินไก่ครับ ก็เลยได้กินแค่ขนมปังกับผักโง่ๆแต่ทั้งคู่ก็ยังคงมีความสุขดีครับ แล้วเจแว่นก็ให้ของขวัญมิสเตอร์บีนนะครับ ซึ่งก็คือโมเดลเรือที่มิสเตอร์บีนชอบ พอมิสเตอร์บีนได้ของขวัญแล้วนะครับ ก็ถึงตามิสเตอร์บีนให้ของขวัญเจแว่นบ้าง เจแว่นก็ดีใจใหญ่เลยครับ เพราะในคืนนี้เธอจะได้แหวนเพชรแล้ว จะอ้าวทำไมแหวนเพชรมันเป็นแผ่นๆแบนๆวะ ครับ มันไม่ใช่แหวนเพชร แต่เป็นรูปภาพที่อยู่ในร้านขายแหวน แล้วภาพนี้มันก็ดันวางใกล้ๆกับแหวนนะครับ มิสเตอร์บีนก็ดันคิดว่าเจแว่นอยากได้ภาพนี้ ไอ้ควายเผือกทำไมมึงโง่อย่างงี้วะกูอยากได้แหวนไม่ได้อยากได้รูปภาพนั่นแหละครับพอมิสเตอร์บีนเห็นเจแว่นร้องไห้เขาก็ล้วงของขวัญอีกชิ้นหนึ่งมาจากกระเป๋าครับเจแว่นก็ดีใจใหญ่เลยครับเพราะมันคือกล่องใส่แหวนแหม่นี่คงเป็นแผนเซอร์ไพรส์สไตล์ลุงถั่วแหมอิตาบ้านี่หลอกให้ตกใจเล่นอยู่เรื่อยไหนดูซิโอ้เป็นแหวนจริงด้วยเอ๊ะแต่เล็กจังเอ๊ะแต่ไม่เป็นไรรู้ว่าจน อาจจะอ้าวแต่ว่ามันไม่ใช่แหวนครับมันเป็นตะขอและมิสเตอร์บีนก็บอกว่านะครับเอาตะขอเนี่ยเอาไว้แขวนรูปนะ แม่พอเจแว่นเจออย่างนี้ก็เซ็งสิครับเจ๊แกก็เลยเดินกลับบ้านเลยแม่ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ควายเผือกชิบหายพอลุงถั่วแกแห้วจากเจแว่นแล้วนะครับแกก็หยิบประทัดวันคริสต์มาสขึ้นมาพอดีเมื่อคืนนะครับแกก็เช็คดูแล้วว่ามันด้านแต่พอแกเปิดห่อดู จบแล้วจ้าเป็นไงบ้างครับกับมิสเตอร์บีนตอนวันคริสต์มาสซึ่งในตอนนี้นะครับตอนที่ผมชอบมากที่สุดก็คือตอนที่หัวมิสเตอร์บีนติดเข้าไปในตัวไก่นี่แหละครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับชอบตอนไหนหาตอนไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เอาล่ะครับเมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ